สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูวิธีการ
ผมมีลูกสาวสวยอยู่
ซ่อมตัวมอเตอร์นะครับ ตรงนี้ เราเนื่องจากว่าเฟอร์บี้เนี่ยใช้มอเตอร์ตัวเดียวในการทำงานทุกอย่างเลย
เธอเล็ก
ก็คือ
ๆงานเท่านั้นที่สำคัญ
ในการใช้กระดิกหูนะครับ แล้วก็เรื่องของเปลือกตาที่มันกระพริบตาได้ แล้วก็เรื่องขาที่มันมีการ
ผมคิดว่าตอนที่สตูดิโอมีปัญหา
กระดุกกระดิกขาได้ตัวนี้นะครับ
ฉันก็ลองตลอดกิโมกิยาไม่มีปัญหาคุณเป็นตำรวจ
ซึ่งอันเนี้ย มันจะค่อนข้างแกะยากมากจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ไม่ควรถอดซ่อมเองนะครับ เพราะว่า มันจะมันจะกว่าจะได้ซ่อมกว่าจะถอดได้ขนาดนี้มันต้องใช้ เหมือนกับ วิธีการในการถอดเนี่ย <laughs> ค่อนข้างยากมาก เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าให้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเฉยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่านอกจากจะเป็นนักเรียนเนี่ยโอเคอาจจะอาจจะพอได้ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย ผมก็ อันนี้อันนี้ถอด ไอ้คลุมออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยจะมาทำการถอดให้เห็นถึงมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เราก็จะต้องถอดตัวนี้ก่อน นี่ปริ้น
เข้ามาลงทุนส่วนไหนของตึก
ที่เป็นควบคุม
Main Tower
มอเตอร์นะครับ
Main Tower ชั้นไหน ชั้นบนสุด ชั้นบนสุด แล้วระบบความปลอดภัยจำได้ไหมมียามหรือว่ากล้องวงจรปิดบ้างไหมชั้นไหนรู้
จากนั้นก็ถอดฝาครอบ ตัวมอเตอร์นะครับ
ผมอยากให้คุณช่วยนึกหน่อย ฉันติดคุกอยู่ห้าปีจะมารู้ได้ยังไงทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไปหมดแล้ว รู้แค่ลองคิดนึกภาพดูหน่อย
คือเนื่องจากว่า
ห้อง
ถ้าเกิดสมมติว่าเฟอร์บี้มันมีอาการ
แปดปีแบบเก่า ตอนนี้มันมาทำหาย
เชื่องช้า
แต่มันไม่ได้
ตาก็กระพริบช้าๆ บางที
ที่ฟังแล้วลูกสาวจะเป็นที่ตั้งใจผมจะหาที่ไม่ทำ
อยู่แป๊บเดียวก็ดับไปเลยเงี้ยครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ทั้งนั้นเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวมอเตอร์ตัวเดียวเนี่ยมันควบคุมทุกอย่าง มันมันใช้แรงใช้กระแสค่อนข้างเยอะมากเนี่ยครับถอดออกมาแล้ว ซึ่งอันเนี้ยมอเตอร์ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมีการถอดล้าง นะครับ ก็จะมีการวิธีอะไรต่างหากตรงนี้ครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมันใช้ควบคุมทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยเกลียวเดียวเนี่ยแต่ว่ามันสามารถมันเนี่ยมันควบคุมเรื่องหูกระดิกหูขยับปากก็คือดูอยู่ด้านล่างแล้วก็มีการกระดก
ผมเดาออกว่าต้องมีประสบการณ์
ตรงขาตรงเนี้ย นะครับ ซึ่งแล้วก็วิธีการหลักการของมันก็คือว่าเวลามันเวลามันหมุนเนี่ยมันจะรู้หมดเลยว่ามันไปตรงไหนตรงนี้มันจะเป็น stepping motor นะครับ มันจะ ขยับทีละกระตึ๊บกระตึ๊บเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ตรงนี้จะมีจานหมุนแสง เนี่ยครับไอตัวนี้ครอบไปเนี่ยมันก็จะมีการเหมือนกับตัดตัดมันจะรู้วิธีว่ามันไปถึงไหนแล้วการทำงานมันไปถึงไหนแล้ว นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใส่ถ่านดูก็ได้ว่ามัน จริงๆมันหมุนแต่ว่ามันหมุนฝืดๆเพราะว่ามันมันต้องล้างมันต้องถอดมอเตอร์ออกมาล้างนะครับ ซึ่งการล้างเนี่ยมันต้องใช้กรรมวิธี เนี่ยครับพอเริ่มต้นมันก็จะหมุนเนี่ย และแล้วไอ้พวกกระดิกหูกระดิกหางอะไรต่างๆมันก็จะเป็น เนี่ย อันนี้เซ็นเซอร์ ดึงเซ็นเซอร์มาแล้ว แล้วก็พอมันหมุนไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะหยุดหยุดหมุนหมุนหยุดเนี้ย เห็นไหม แต่ตัวเนี้ยแรงแรงมันไม่มีเราเราต้องแก้ไขในเรื่องนี้ครับ ต้องมีการล้างมอเตอร์เพราะมอเตอร์อาจจะไม่มีแรง นะครับ ก็ก็แกะให้ดูแค่นี้ก่อน
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เลิกไปรู้สึก